สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับวันนี้เราก็มา home tour EP 4นะครับวันนี้เราปลูกกับต้นมะกอกนะครับ ตอนนี้เราลงดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวย้อนดูนะครับว่าเราปลูกยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปดูอ่ะ มีอะไรบ้างที่เราทำไปนะครับ EP นี้เราจะดูนี่คือกระถางต้นมะกอกนะครับ กระถางต้นมะกอกเนี่ยเราทำการนะครับปูกระเบื้องเลยนะครับ ปูกระเบื้องสีเดียวกับครัวนอกเรานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคือเราเสริมให้มันหนาด้วยอิฐมวลเบานะครับ ตัวกระถางก็อิฐมวลเบา ลงเสาเข็มด้วยนะเพื่อกันทรุดนะครับ เพราะต้นนี้ 250ถึง300 ปีนะครับแล้วมันต้องอยู่กับเราไปอีกยาวนะครับ เราก็เลยต้องลงเสาเข็มนะครับ แล้วก็เทปูนฐานล่าง แล้วก็ก่อขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นี่งบประมาณก็ ถือว่าถูกนะเทียบกับโครงสร้างที่ทำไปนะครับ ก็ราวๆประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ แต่จริงๆเราประหยัดไปได้เหลือประมาณ10,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับแล้วต้นมะกอกเรา 250ถึง300 ปีเนี่ย ต้นนี้นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณนะครับ 75,000 บาทนั่นเองนะครับ จาก 95,000 นะครับ ก็คือรวมๆแล้วงบประมาณ 100,000 บาทนั่นเองสำหรับการปลูกต้นมะกอกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ย้ายต้นไม้นะครับ ต้นอื่นๆนะ ไปอยู่ที่ ตรง นี้นะครับนี่จากต้นกระพี้จั่นแล้วก็ย้ายไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้นไม้อื่นนะครับ มีต้นอะไรบ้างไปดูกันนะครับ เป็นต้นจิกน้ำนะครับ ก็จะอยู่ตรงนู้น แล้วก็ ตัวของ ต้นไม้นะครับ ต้นว่านะจะอยู่ตรงนี้นะ ต้นว่า นี่ อันนี้คือต้นว่านะครับ นี่คือต้นว่า แล้วเราก็ต่อสายรดน้ำนะครับ ต้นไม้ไว้ตรงนี้นะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ยัง ก่อสร้างไปนะครับ ที่ทำฐานกระถางต้นไม้ไปนะ นี่ก็คือบริเวณรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวบ้านนะครับ เราทำอะไรเพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครัวนอกเราที่มันคล้ายกับตัวของ ต้นกระถางต้นมะกอกนะครับ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะ นี่อันนี้น้อง Asics ครับผมทักทายกล้องหน่อยครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายสู้กันไม่ไหวแล้วค่ะ
ย <laughs> มันร้อนนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง อันนี้ก็คือด้านลงจอดรถนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำตัวของ ระเบียงนะครับ ระเบียงเดี๋ยวไว้ดูใน EP ถัดไปนะครับ ระเบียงจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ตัวของต้นไม้นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหญ้าเทียมทั้งหมดนะครับ ยกเว้นตรงสวนฝั่งนู้นนะ อันนี้ก็คือ เป็นส่วนของครัวนอกเรานะครับ นี่ครัวนอกนะครับ ก็จะปูกระเบื้องสีเดียวกับถังต้นไม้เลยที่บอกไป นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็กั้นประตูเพิ่มนะครับ ในส่วนของครัวนอกนะครับ เพื่อที่จะ บังฝุ่นกันฝุ่นกันสายตานะครับ ที่นี่คนคงถามว่าจะมีเครื่องขุดบิตคอยน์ไหมอาจจะนะครับ อาจจะติดได้นะฮะอาจจะเปิดห้องนี้นะครับ นี่ห้องด้านนอกนี้นะครับเป็นห้องขุดบิตคอยน์ก็ได้นะ ถ้าเกิดจะติดยังไงนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแผ่นตัวของประตูเข้าเนี่ยเป็นประตูที่เป็นแผ่นกรองอากาศทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ลม ที่มันเป็นลมเย็นเข้านะครับ แล้วก็ เราก็ต้องเจาะด้านหลังนะครับ เจาะด้านหลังตรงนี้นะฮะ ติดตัวของ ระบบระบายอากาศนะครับ พัดลมตัวใหญ่นะครับ เป่าออกข้างนอกนะครับ ระบายความร้อนออกนะครับ คือเครื่องขุดเนี่ยมันต้องใช้การระบายความร้อนค่อนข้างเยอะนะ เพื่อที่จะระบายอากาศออกแล้วเสียงเนี่ยมันจะดังนิดนึง เราก็ต้องติดบุภายใน นะครับ หรือถ้าเกิดเราติดไม่กี่เครื่องเราก็จะระบายความร้อนออกทางช่องอากาศตรงนี้ก็ได้นะครับ เราอาจจะทำกล่องข้างในซ้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งเครื่อง แล้วก็ตั้งพัดลมตรงช่อง หน้าต่างนะครับ เพื่อดูดความร้อนออกก็ได้ นะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะ หรืออีกที่หนึ่งที่ทำได้นะครับก็คือตรง นี้ถ้าเกิดเราทำเป็นตัวของ ชั้นลอยเราจะทำห้องแบบบ้านนู้นนะครับแบบบ้านตรงข้ามนะครับ เพื่อที่จะสามารถทำอื่นๆได้อีกนะฮะเดี๋ยวไว้จะ home tour EP หน้าเราก็จะมาดูความคืบหน้าต่อวันนี้ขอลาไปด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ Home Tour EP 4ก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ